สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ วันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเห็นรอยดำปีนะชัดเจนเลยนะครับท่านเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาครับท่านทำงานไปด้วยครับมันก็เลยรู้สึกว่าจะ หาเวลายากพอสมควรนะครับท่านเพราะช่วงนี้ยิ่งจะกินเจด้วยเรา ไม่มีวันหยุดวันพักเลยนะสำหรับผมครับทำงานทุกวันเลยนะครับท่าน ยกเว้นจะหยุดเองนะครับ นี่นะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญแบบนี้จะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และพูดกันตามตรงเลยนะครับท่านถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากแล้วก็สำหรับพระเศียรเหล็กนี่รับรองเลยว่าราคาสูงปรี๊ดแน่นอน ถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่านหรือว่าผลิตน้อยลงหน่อยครับ แต่ว่าถ้าไม่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนี่ก็ตามที่คู่มือผมมีนี่นะครับขอให้แบบนั้นนะครับท่านแต่ถ้า คู่มือผมให้ราคาสูงก็แบบนั้นแหละครับท่านเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะ ที่กองกษาปณ์ก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วครับท่านผมไปเอาคู่มือมาจากกองกษาปณ์ล้วนๆเลยครับท่านแบบนี้นะครับท่านมีอยู่2เล่มครับเล่มหนึ่งเพื่อนเอาไปแล้ว ยืมไปแล้วไม่คืนเลยครับท่านอีว่า เล่มที่2ก็คือเล่มนี้เลยครับท่านที่ผมดูอยู่ทุกวันนี้นะครับ เรามาดูครับว่าลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบไหนนะครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับท่านคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย แต่สีทองจะกลายเป็นสีดำปีเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรนี้นะครับท่านสังเกตดูตรงนี้ครับนี่ครับรอยแตกร้าวนี่ครับ วีใกล้ไปเลยครับรอยแตกร้าวนี่ครับที่เห็นรอยดำปีนี่ครับคือยังไม่ได้ทำการล้างครับแบบนี้มีราคานะครับเนี่ยราคาสูงทีเดียวนะครับนี่ถ้าใครมีแบบนี้นะครับนี่ที่ จี้อยู่นะครับบนพระเศียรพระองค์ท่านนี่ครับ ถ้าล้างออกเราจะเห็น3ขอบทันทีเลยครับท่านแบบนี้นะครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านก็โอเคอยู่นะครับสวยงามมากครับท่านแล้วตัวหนังสือก็ชัดเจนมากนะครับท่านดูครับชัดเจนไหมชัดเจนมากเลยนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับ นี่ครับขอบเฟืองนะครับเนี่ยขอบเฟืองสลับเรียบนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้ดูสิครับ ขอบเฟืองสลับเรียบ รู้สึกว่าจะมีการสึกหรออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับท่าน รอยบุบรอยบี้มีแน่นอนครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วมีแน่นอนครับเราค่อยๆดูไปครับดูสิครับรอยบุบรอยบี้เห็นชัดเจนนะครับท่าน แต่ไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่ครับแต่มีแน่นอนครับทุกเหรียญไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ.ไหนก็แล้วแต่ครับถ้าผ่านการใช้มาอย่างโชคโชนขนาดนี้เราไม่มีก็ไม่รู้ไปนะครับท่าน ยกเว้น UNC ครับที่ใครมีอยู่ในมือตอนนี้ โชคดีแน่นอนครับสำหรับ UNC ที่ใครมีนะครับท่านไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ.ไหนก็แล้วแต่ราคาดีทั้งนั้นนะครับ UNC นะครับ ดูครับสวยงามขนาดไหนครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับเนี่ยนี่ครับด้านหลังก็สวยงามครับเห็นชัดเจนไหมครับนี่ด้านหลัง รอยแตกแล้วครับเห็นชัดเจนนะครับเป็นเหรียญ3ขอบทันทีนะครับนี่แบบนี้นะครับราคาดีมากนี่เขาให้ราคาแล้วครับนี่300ถึง400นะครับเนี่ย ถ้าใครมีแบบนี้นะครับโชคดีมากครับแล้วมีโอกาสรวยเละเลยครับเนี่ยถ้ามีเยอะนะครับท่านดูสิครับเนี่ย โอเคไหมสำหรับเหรียญนี้นะครับ เนี่ยโอเคนะครับ ประเทศไทยอักษรบิว3ตัวคิดกันอยู่ตัว4ห่างออกมานิดนึงนะครับท่านพ.ศ. 2538ครับท่าน2538นี้ไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากนะครับท่านแต่ถ้าผลิตเยอะหรือเปล่านั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับท่านจะบอกครับเพราะว่าคู่มือผมมองอยู่นะครับท่าน ส่วนตรงกลางนี้คือ วัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมาอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนี่นะครับ นี่นะครับจุดสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็ปีพศที่จำนวนการผลิตนี่แหละครับสองอย่างนี้จำไว้ให้ดีนะครับท่าน โดยเฉพาะรอยแตกร้าวนี่ครับ สำหรับ ปี 2538 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่53,700,000 เหรียญครับท่าน53,700,000 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ53,700,000 เหรียญ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับท่านถ้าพูดกันตามความจริงครับเยอะครับแต่ตอนนี้หายากมากครับคุณจะเจอได้แต่ละเหรียญเล่นออกหูอื้อทีเดียวนะครับท่านสำหรับ53,700,000 เหรียญนี้ครับ53ไหมใช่ครับผม700,000 เหรียญพอดีครับ ในระดับดนตรีเหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ150 บาทครับท่าน150 บาทเลยนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทปีพศ 2538เนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับเขาให้มาเหมาะเลยครับท่าน30 ถึง 40 บาทเลยนะครับเนี่ย30 บาทถึง 40 บาทเลยนะครับแต่ถ้าใครมีแบบนี้ครับเนี่ยรอยแตกร้าวแบบนี้ครับเห็นไหมที่เป็นเหรียญ3ขอบที่ผมปากกาจี้อยู่นี่ครับเห็นไหม จะได้ราคาสูงทีเดียวครับ200 ถึง 300 บาทเลยนะครับเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ครับพูดผิดครับมองไม่ชัดครับ300 ถึง 400 บาทเลยนะครับเนี่ยนี่ครับดูตรงนี้เลยนะครับท่านนี่ครับ แล้วก็เอาปีพศนี้นะครับจำนวนการผลิตน้อยมากแล้วจุดนี้นะครับจุดสำคัญคือตรงนี้เลยครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านตั้งใจหาถ้าเจอรวยเละเลยนะครับ